ครับเอานกใหม่มาซ้อมครับนกป่าเข้าแล้วครับ เจ้าวันดีนะครับ ดูครับจะมาหรือเปล่า พเนียดหลังใหม่นะครับ ของช่างอาร์ตนะครับ ดูครับจะมาหรือเปล่า มาคูแล้วครับมาคูแล้ว โอ้โหถ้าได้ป่านี้ไปคุ้มเลยครับ ผมเคยมาได้ไปทีนึงนะครับ เดือนเดียวนี้ใส่พเนียดขันเลยนะครับนกป่านี้ แต่เสียดายกระปูดกินไปแล้วครับ เดี๋ยวมาเอาใหม่ครับดูครับจะ คูแล้วครับเดี๋ยวโดดไหม นกต่อผมยังไม่รู้เลยครับว่ามันคูยังไงอ่ะเพราะว่ามันจดไม่คูครับ นี่นกป่าครับ นี่น่าจะนกต่อครับ น่าจะนกต่อครับ เรียกไม่กี่คำ เจ้าวันดีครับเป็นเฉลยของเจ้าเทาสยามนะครับ ที่ว่าเป็นหลิวตันครับแต่มันไม่ใช่นะครับเป็นหลิวเฟืองครับ กุกนี่จะค่อยๆเบาไปหาแรงนะครับเวลาลงกุก เป็น step step ไปครับ เรียกแล้วครับ อู้นกป่าเสียงอย่างที่ผมได้ไปเลยครับ รอลุ้นครับจะได้หรือเปล่า นึกว่าจะไม่ขันซะแล้วนะครับนกใหม่ อ่ะครับเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหหมานครับหมานวันนี้หมานไปดูนะครับ โอ้โห ได้นกดีแล้วครับวันนี้ นกใหม่ด้วยนะครับใส่พะเลียดครั้งที่สามครับเมื่อวานก็ใส่นะครับ เอาขึ้นไว้หน้าบ้านครับไม่ได้ออกไปครับนี่เดี๋ยวไปชมกันนะครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ชมลายนะครับ อ่านี่ครับของแท้ของจริงนะครับติดดังพึบเมื่อกี้เลยครับโอ้โหกว่าจะโดดได้นะครับครู นกใหม่ไม่รู้ภาษาภาษาเลยนะครับยืนเฉยเลยครับ เจ้าวันดีเป็นหลิวเฟืองครับเป็นเฉลยของเจ้าเทาสยามนะครับ นี่เดี๋ยวลงไปชมลายกันนะครับ อ่าครับนี่นะครับนกเฉลยนี่พะเนียดเขาอะครับ อันนี้เป็นเถนแล้วก็ซานหลอกชานหนึ่งนะครับ อ่าลั่นข้างนึงยังไม่ลั่นนะครับขนาดลั่นดังตับยังไม่ลั่นนะครับ เนี่ยนี่เจ้าวันดีครับวันใส่พะเนียดดิ้นครับ หน้าบวมเลยยังขันนะครับนี่นกป่าครับกุกกุกครับตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหถ้าได้ป่านี้ไปคุ้มเลยครับ นี่ตัวผู้ถ่ายขนนะครับ โอ้มาใส่ถูกต้นเมื่อวานมาได้ยินมาแล้วครับผมมาเก็บมะม่วงนะครับ โอ้ขนหลุดกระจุกกระจุยนะครับ นี่นะครับหมาน เจ้าวันดีเดี๋ยวผมขอคุมผ้าก่อนนะครับ คุมผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับนกใหม่ครับโอ้วันนี้ว่าจะไม่ออกที่แรกว่าจะเอาลงแล้วนะครับไม่ขันครับพอเห็นนกบินเข้ามันเรียกเลยครับ นี่ สุดจัดครับเสียงเล็กๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ขายนะครับ เอฟ ซี ผมขอเอาไว้ต่อทำคลิปก่อนนะครับ นกใหม่ครับนี่เฉลยตัวแรกเลย นกยังไม่ชนขวบนะครับ ถ้าใครไปไล่ดูนะครับ เฉลยเจ้าเทาสยามครับที่ได้กับต้นมะขามนี่ครับไอ้วันดีนี่แหละครับ นี่ อู้แข้งแข้งไก่ครับ นกแข้งไก่ โอ้โห ได้ป่านี้ไปสุดยอดเลยครับ นี่ครับที่ผมได้ไป ตอนผมกลับมาเล่นนกอีกครั้งครับ ป่านี้นะครับ เดือนเดียวนี่ เป็นต่อครับอกนี่เสี้ยนสอเต็มครับ อันนี้ไม่มีเสี้ยนสอนะครับ นี่ครับมาแล้วถุงก็ไม่ได้เอามาใส่นะครับ กะมาฝึกนกครับไม่ได้ <laughs> มาเอาครับโอเคครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับหมานครับหมาน